มาแล้วมาแล้วเขาจะสู้กันแล้วนะ
เหรียญมันอยู่ไหนอะพ่อ
ด้วยพระเกียรติยศแห่งเรา สายเลือดนครธม มหานครอันยิ่งใหญ่ ผู้มีชัยเหนือวรมันทั้งปวง บัดนี้เราจะกระทำการศึกในคานี้ ให้เป็นมหาสงครามกับองค์พระนเรศ พวกเจ้าจงเร่งชิงชัย ให้เหนือทัพกรุงศรีอโยธยา บัดนี้เถิด
เหล่าทหารกล้าแห่งกรุงศรีอโยธยา ที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับเราหลายสมรภูมิ นับแต่ครั้งศึกเมืองคลัง ต่อรบด้วยสุรกำมา ยังเมืองแพง และสังหารลักไวยธรรมูลงกลางทัพ อีกทั้งติดตามตีนป่ายปล้นค่ายพม่าหงสาวดี บัดนี้ ถึงคราศึกกับละแวก หากพวกเจ้ามิสามารถต้านทัพอริราชศัตรูไว้แล้วไซ ก็จงทอดกายกลายเป็นผี ไว้ชื่อว่าได้เป็นยอดนักรบแห่งกรุงศรีอโยธยา ไว้บนปฐพีนี้สืบไป
ในลูกขวานชาวไทยได้สร้างชาติ สละหยาดเหงื่อหยดรถรินรัง ร่างถมร่างสร้างที่สุดพลัง จนกระทั่งเป็นขวานคือบ้านเรา ขอเสียงปรบมือดังๆ เป็นกำลังใจให้กับนักรบด้วยค่ะ อาวุธดาบที่ใช้ในการแสดงเป็นอาวุธดาบจริงทั้งหมด น้องๆหนูๆที่เข้ารับชมการแสดงห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด
คือมีดเปล่าพ่อ
หืม
คือมีดเปล่า
ใช่เราถือมีดดาบ
มันน่าจะไม่ใช่มีดดาบมั้งมันคือมีดต่างหาก พ่อ
ของมีดดาบพระละแวกอะที่ คลุมหัวใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้ กำลังคุยกับกับกางเกงสีทอง
อ๋ออันนั้นอันนั้นคือทหารของพระละแวก
แล้วแล้วไอ้
<laughs>
เขาเข้าใจที่มันพูดไหม ไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้เป็นล่ามให้วันหนึ่ง